ดีค่ะ มาแล้วค่ะ กางเกงผ้ายืดกางเกงช้าง รุ่นฮิตรุ่นดังใส่กันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยนะคะ ก็ใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆนะคะ ของเราเป็นกางเกงช้างนะคะขาปล่อยผ้ายืดบางเบามากค่ะ นิ่มใส่สบายใส่เข้ากับทุกลุคเลย ไม่ว่าคุณจะอายุขนาดไหนคุณใส่เข้าไปนะคะ รับรองว่าคุณได้อนุรักษ์ความเป็นไทยไว้อย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เอวยี่สิบสี่ถึงสี่สิบใส่ได้ สะโพก สี่สิบถึงสี่สิบสอง ใส่ได้ ยาว สามสิบเจ็ด นิ้ว รอบขา ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก นิ้ว คนผอมใส่ได้ คนอ้วนใส่ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะของเราจะมีทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสุดฮิต สีเขียว สีดำนะคะ สีฟ้า สีส้ม สีดำช้างใหญ่ สีน้ำตาลนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด สีเลย ตัวนี้ของเราจะเป็น free size นะคะ มาในราคาโรงงานลดสต็อกเลยค่ะ สั่งซื้อและจิ้มในตะกร้าได้เลยค่ะ